ฮะลูก เนอะ อย่าไปมองสูงเดินลงไปเลยอย่าไปมอง มองแล้วเหมือนมันเตี้ย
มองแล้วมันเที่ย
มันเตี้ย
ยัง
นะเขาเรียกว่าเป็นภูที่พิชิตใจ นักแสวงบุญสมัยท่านปฏิบัติธรรมท่านก็ขึ้นลงแบบนี้แหละครับแต่ไม่มีบันไดท่านก็ปีนป่าย
ต้องครับ ทุกวัน
นะขึ้นไปขึ้นมานะฮะ เรียกว่าวันหนึ่งไม่ต้องไปไหนแล้วครับจนหมดอายุขัยเนี่ยแหละครับ เพราะวันหนึ่งถ้าไม่มีบันไดหรือไม่มีอย่างเงี้ยถือว่าใช้เวลานานพอสมควร
ไม่ใช่เสียงเอิกเอิกนะ
เนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตนะครั้งหนึ่งเท่าอายุนี่แหละครับ ได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคสุดยอด
ลงก็ขึ้นถึง
รองเท้าไม่ได้ใส่
มีหลายล้านคนไม่ได้มา
ถ้ารองเท้าตกเลยต้องทำยังไง
ไม่เอาดิตกก็ปล่อย
ไม่รู้ว่าพระสายปฏิบัตินี่เขาเดินสายกันยังไงทำยังไง เดินสายนะสายปฏิบัติไม่ได้เดินสายไฟนะ
คันหัว
รอดตาย
พวกเราไม่มีวันตายครับนี่คือชั้น6เราไม่มีวันตาย
น้ำตรงนั้นด้วย
นะไม่มีวันตาย มีมรณภาพ กละสังขารเท่านั้น
นี่มีน้ำ ไปแอบดีกว่า ขี้ไก่ได้ไงได้กินขี้ไก่
ทางนั้นดูแล
ถ้าเสมอกันเด้เอ้า ก็เสมอกันแล้วนี่
ก็นอนด้วยกัน
ก็นอนนอกบ้านด้วยกัน
ได้คนเก่ามันให้
จำได้แล้วตอนนี้ ที่เราขึ้นมาตรงนั้นนะ
ใช
จำได้แล้ว
่
อันนี้ชั้นที่6ชั้น6เลย
<laughs> เด็กมันดีใจใหญ่ถึงชั้น6แล้ว ค่อยๆเดินก็ถึงแล้ว ได้บุญได้บุญโมทนาบุญบุญ นักนะทำไหม ระวังหมื่นโอ้โห ได้เยอะเลย ทางเข้าอ่ะ โอ้
โอ้นี่
นี่เขาเรียกว่าอะไร
ตั้งนาน
หลวงปู่
อืม
หลวงปู่อะไรอ่ะ
อืม